สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะอ่ะไม่เจอกันนานไม่ได้ทำคลิปซะนานเลยนะครับรอเนี่ยแหละเซต10เนี่ยอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะอ่ะตอนนี้เอฟเฟกต์สนามนะครับก็จะเป็นการที่ใครที่รอดอยู่ถึง 6-1 เงินใน pool 120 ทองเนี่ยจะแบ่งปันนะครับ <laughs> โอ้โห 6-1 เลย ส่วน augment ในอันแรกครับ โอเคครับมี Duplicate อเล็กมานะฮะทำให้แบบขึ้นตัว 3 ดาวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกอันนี้แจ๊สนะครับ อาจจะไม่เล่นผมยังไม่มีตัวแจ๊สสักตัว และสุดท้ายฮะ Adaptive Helm นะครับ อันนี้ก็คือจะได้เอฟเฟกต์ทั้ง 2 อย่างไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในพวกของการป้องกันและการเด้ง mana รวมทั้งค่า AP ด้วยนะครับ ซึ่งโอเคเราเอานี่ดีกว่า 3 ดาวเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> patch นี้แบบ 3 ดาวสำคัญมากๆเลยนะฮะอ่ะ Headliner นะครับ มีเป็นจิงครับผมยังไม่หยิบครับ จริงๆ คือใครแบบอยากได้ตัว 2 ดาวมาได้ต้นเกมอ่ะหยิบมาใช้ก่อนก็ได้ ยิ่งตัว 1 บาทเนี่ยก็คือมันได้มาเป็น 2 ดาวเลยแล้วขายคือได้เงินเท่าเดิมนะครับหยิบ 3 ขาย 3 นะครับ แต่ถ้าตัว 2 บาทอาจจะลดหย่อนลงไปก็คือขาดทุนนั่นเองนะครับ แต่ก็คือได้ใช้อ่ะโอเค ตอนนี้ผมมีคอกี่แล้วใช้ต้นเกมไปแล้วก็ด้านหน้าผมมีการเดียนคิดว่าไหนๆ duplicate อเล็กมา 2 อัน ตัวที่ผมอยากจะปั้นก็คือตัว 3 บาทนะครับ เพราะว่ามันแบบดีกว่า 1 บาท 2 บาทอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ามูลค่าของมันแล้วก็ skill บางตัวมันก็ดีกว่า รอบนี้มาเป็นกาเลนฮะ กาเลนเพิ่มผสาน 8 บิตนะ 8 บิตก็จะช่วยในเรื่องของพลังโจมตีนะครับ ก็น่าสนใจน่าสนใจ แต่ตอนนี้ผมมีซาบิล่านะตัว 3 บาท คือแบบโอเค ผมอยากจะไปทางซาบิล่า ซาบิล่าก็จะเป็น Executioner หรือไม่ก็คันที่นะครับ ไอเทมเรามีถุงมืออันหนึ่งฮะก็ไปต่อด้วยดาบก็ได้แล้วเดี๋ยวหาคุณซูอะไรอย่างนี้มาช่วยเสริมนะครับอ่ะรอบนี้ฮะรูเซอร์มาไม่ติดปัญหาอะไรฮะมี 2 ดาวตัว Headliner ผมก็เลยแบบปล่อยทิ้งได้ยาวๆเลย อาจจะไม่รีบหยิบเพราะว่าถ้ารีบหยิบมาปุ๊บโอกาสที่จะเจอตัวที่เราต้องการอาจจะแบบน้อยลงนะฮะ เคนเนนฮะเปิดเป็น True Damage นะครับไม่เป็นไรเก็บตังค์ดีกว่าเก็บตังค์ดีกว่า แนวหน้าเรามีเป็น Guardian อยู่นะครับด้านหลังก็มี 2 ดาว damage อยู่ก็พอจะประคองทีมไปได้ครับ ไม่จำเป็นต้องรีบหยิบมาอ่ะรอบนี้ 8 บิตมานะครับ Headliner เป็นเอเวอรีโดดมาแตกไปเป็นเอฟเฟกของผสาน Cloud Diver นะครับ เวลาจะตายคือโดดมาทำ damage เป็น damage เวทฮะก็ได้ damage เพิ่มเติมนะครับอ่ะเหลือ 2 ตัวเท่ากันฮะเอ้าคอกี่ผมแตกก็จบเลยดิเรียบร้อย <laughs> เก็บตังค์เก็บตังค์ ไอเทมที่เราต้องการฮะก็คือดาบครับไม่ก็คาถาก็ได้ธนูก็ได้เอานู่นคาถาอยู่ที่ซามิล่าพอดีฮะแต่คือได้เลือกคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเรียงลำดับตาม HP ที่เรามีครับยิ่งมีน้อยยิ่งได้เลือกก่อนนะฮะใครมีเยอะก็ได้เลือกคู่ท้ายๆอ่ะไอเทมที่เราต้องการเหมือนว่าจะหมดไปแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นนี่ก็ได้ครับผ้าคลุมนะฮะ มีเป็นเคลฮะแล้วก็เป็น pentakill นะครับไม่มีอะไรแนวๆนั้นเลย <laughs> อ่ะโอเครอบนี้เดี๋ยวเราลงเวลไปที่5นะฮะแล้วก็ใส่เซตลงไปเซตนี้ก็ Bruiser นะฮะมาคู่กับทำเคนได้นะฮะเราอยากได้ครันที่ <laughs> นะครับวันนี้ผมอยากเล่นครันที่อยากจะปั้นซามิล่าไม่ก็ Executioner ก็ได้ครับ ก็อาจจะรอทำเคนเป็น Headliner ฮะมาเป็นครันที่ได้มีตัวมาช่วยตีอีกนิดหนึ่งครับรอบนี้ฮะเจอกับยาสุโอะฮะที่เป็น Headliner นะครับแล้วก็มีทาริก2ดาวมีลัก3บาทอยู่ด้านหลังก็ยิงเลเซอร์มาไม่เป็นไรครับยังยืนไหวฮะเก็บทาริกไปได้ครับเหลือยาสุโอะกับแนวหลังอีกนิดหน่อยครับโอ้น่าจะยืนไม่ไหวฮะโดนลุมยิงไปแล้วก็เรียบร้อยฮะเก็บไปได้ลักยิงมาไม่เท่าไหร่ครับ damage ยังไม่เยอะมากฮะชนะไป ทวิสครับแต่เป็นพังฮะโอ้โห แม่ถ้าเป็น Executioner ก็จะดึงอยู่ อันนี้ทีมของผมคือแบบคิดว่าน่าจะพอประคองไปได้ก็เลยไม่รีบหยิบนะฮะเผื่อใครสงสัยแบบเอ้ยทำไมไม่หยิบมาสักที <laughs> ก็ถ้าหยิบมาโอกาสที่เราจะเจอ Headliner ที่ต้องการมันจะหายากขึ้นนะครับแล้วทีมผมคิดว่าน่าจะพอไปไหวอยู่มันมีหน้ามันมีหลัง2ดาวก็ยาวไปก่อนนะครับยาวไปก่อน ตัวนี้น่าหยิบเลยนะครับน่าหยิบมากๆเลยเคซันเต้ ได้ Heartsteel มาด้วยครับเอามาเก็บเงินนะฮะเป็นตัวที่เดียวมากฮะแล้วผมเจอเป็น Urgot ครับ Urgot มา1ตัวลงทุน3บาทเพื่อเคซันเต้ได้เปิด Heartsteel แน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีเซตมาตัวหนึ่ง เปิดดีไม่เปิดดี ตัดสินใจคือยังไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงินมาให้เลยถ้ามันมีเงินมาให้ก็จะเอาโอเคอยู่ไปอยู่มันมีตัว3บาทมาเป็นลักนะครับมีตัว3บาทที่ผมสต็อกไว้หลายๆตัวเผื่อว่าจะยกทีมนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตัวไหน2ดาวนะครับตัวไหน2ดาวคิดว่าเดี๋ยวจะไปทางนั้นนะผมจะไม่ค่อยแบบล็อกสายเล่นเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงมีใครเล่นอะไรบ้าง ดิสโก้มา1พังมา1อันนี้8บิตนะครับ Cloud Diver 8บิต ดิสโก้2ทีมและเอ็ดลอดครับเพนตาคิวนะครับโอเคครันที่ไม่มีคนเล่นนะ Executioner นี่คือแบบมันจะไม่มีแทงนะครับอาจจะต้องเอาครันที่เนี่ยมาแทงซึ่งที่ผมเช็คก็คือถ้าไม่มีคนเล่นซ้ำโอกาสที่เราจะแบบหาตัวขึ้น3ดาวเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะฮะก็เลยต้องเช็คก่อนที่แบบว่าตัดสินใจเล่นก็เลยขายลักขายลูลูทิ้งไปเราจะไปครันที่แล้วและดูจากไอเทมแล้วเนี่ยมันก็ไปทางเวทยากอยู่นะครับ แต่ถ้าไปทางกายภาพอ่ะก็ได้ทั้งลาซิเปอร์ฮะได้ทั้งไททันให้ Urgot Last Whisper ก็ให้ซาบิล่าอะไรเงี้ยฮะก็แล้วแต่ว่าจะปั้นอะไรอ่ะ รอบนี้ครับไม่มี Headliner ก็ไปได้อยู่ครับพอไปได้ก็เลยไม่รีบ Golden Ticket ครับสายสุ่มต้องมาแล้ว Healing Orb นะครับสุ่มทิ้งไปเอ้าได้ไททันว่ะไททัน40เลยนะครับแล้วเราสร้างเองได้ด้วยนะฮะว้าว ได้ไอเดียเลยฮะคือเดี๋ยวจะไปทาง Urgot แล้วกันนะครับ Urgot ดีกว่า Urgot ไททัน2นะครับเท่ากับว่าเราจะได้เอฟเฟกต์จากไททัน80 stack เลยซึ่งถึกมากๆครับและก็แรงด้วยมันได้ทั้งถึกทั้งแรงไป ที่เหลือมันก็คือการฮิวหรือว่าเราจะไปทางแรงเรามีถุงมือ1อันก็จะไปทาง IE ได้ฮะ Infinity Edge ได้โจมตี Critical อยู่ รอบนี้ครับเจอยาโซฮะยาโซ True Damage นะครับเป็น Headliner ด้วย3ดาวเรียบร้อยมาแล้วกำลังจะไปที่เอ็ดหลอดนะครับก็ไม่น่าจะไหวฮะดูสภาพแล้วตอนนี้คือยังไม่ไหวตัว2ดาวยังน้อยครับเดี๋ยวจะปั้นเออก่อนฮะถ้า2ดาวก็พอได้ลุ้นมีคอกี่ฮะขายได้แต่ตอนนี้ใช้ไปก่อนนะครับ ออกมาเป็นแจ็คฮะ EDM ซะอย่างนั้นเลยจริงๆโบเชอร์นี่ก็เอามาเปิดให้เออร์กอดได้นะมันโจมตีแล้วอ่ะดูดเลือดได้ครับแล้วก็บวกความเร็วการโจมตีมาด้วยฮะอ่ะผมอยากเก็บเงินแล้วนะครับเดี๋ยวคอกิผมขายไปผมจะเก็บเงิน50นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ลงเวลรัวๆได้จะหาเออร์กอดก็นู่นอะเลเวล7นะครับ rate ตอนนั้นมันจะสูงกว่า ตัว Headliner ก็เหมือนกันนะครับถ้าแบบอยากได้ตัวแบบแพงๆหน่อยก็ต้องไปลงเลเวลฮะยิ่งเวลสูงยิ่งมีโอกาสเจอตัวแบบระดับสูงได้ง่ายกว่านะครับตอนนี้ก็คือจะมีแต่ตัว1บาท2บาทอ่ะรอบนี้ครับไม่น่าจะไหวฮะ2ดาวเราขายไปแล้วตอนนี้น่าจะแบบแพ้ยาวๆ ก็เป็นการลงทุนนะฮะ <laughs> มีแต้มอยู่ตอนนี้ก็คือกลางตารางนะครับ หายไปก่อนเลยว่าจะเปิดครั้งที่5ฮะก็ขาดเทรสนี่แหละส่วนไอเทมที่เราต้องการนะฮะก็คือดาบฮะไม่ว่าจะทำเป็น Bloodthirst หรือว่าจะทำเป็น Critical นะครับมันก็คือใช้ดาบทั้งนั้นเลยเลือกเอาว่าจะทำอะไร ออกมาคาตาลีน่าฮะแต่เป็น Cloud Diver นะครับ ถ้าเป็นครั้งที่ก็จะหยิบมาอยู่จะได้ไป5ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวผมไป IE แล้วกันนะครับ Infinity Edge นะครับเพราะว่า Mocher มันสามารถดูดเลือดได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำไอเทมเสริมซึ่งก็จะดูดได้ตาม damage ครับอยากได้ดูดเลือดแรงๆก็ตีมันแรงๆนะฮะ อารมณ์จะคล้ายๆกับ Slayer ในเซตที่แล้วเลยแต่ก็คือไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะครับแค่คล้ายๆเฉยๆมีบางอย่างที่บอกว่าไม่เหมือนกันอย่างเช่นเอฟเฟกต์จะทำงานดีขึ้นตาม Max HP อะไรประมาณนี้ฮะอ่ะรอบนี้ครับดิสโก้มา Urgot เรายังไม่ตายครับตอนนี้ก็คือแบบตีดูดเลือดตีดูดเลือด <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วฮะ25 stack เลยครับแต่เราสามารถเก็บได้40 stack 2อันก็80 stack ครับทั้งถึกทั้งแรงฮะจังหวะนี้ยิงเข้ามาอยู่สร้างโล่ขึ้นมาฮะกันตายชนะไป <laughs> นี่คือ1ดาวเองนะ <laughs> Headliner ตอนนี้ยังไม่สำคัญเลยปล่อยทิ้งได้เลยฮะจนกว่าจะหาตัวที่เราต้องการเจอ รอบนี้ฮะเจอเป็น Headliner คอกินะครับก็เป็นทีม8บิตอักเบนก็มา8บิตนะครับได้ EDM มาขั้นหนึ่งนะส่งให้ลักไปก็ทำให้แซกนี่สามารถยิงแสงเลเซอร์ได้ครับตอนนี้น่าจะเริ่มมาแล้วฮะ skill มาปุ้มโอ้โหไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยังไม่ได้ใส่ไอเทมด้วยครับก็เลยพอยืนไหวอยู่ครับกอดเรามีไอเทมครบแล้วนะฮะอ่ะไปถึงแนวหลังได้แล้วไม่ตายชนะไปครับ อ่ะ2ดาวมาเป็นเซตฮะแล้วก็เวกเป็นอีโมนะครับไม่เป็นไรฮะไม่รีบ ตอนนี้เราก็จะขาดไอเทมแทงนะฮะหรือไม่ก็ไอเทมเป็นพวก Redemption มาช่วยแบบ heal แล้วก็ลด damage ให้กับตัวที่อยู่ข้างๆด้วยฮะอ่ะลูลูมาฮะ Hyper Pop Hyper Pop นี่เล่นกับอะไรก็ได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้คุ้มก็คือไปกับตัวตีไกลครับมันจะ buff ให้ตัวที่อยู่ข้างๆ2ตัวเป็น buff mana กับความเร็วการโจมตีนะฮะอ่ะเลเวล7แล้วฮะผมสุ่มเลยครับตอนนี้ rate 35 เปอร์แล้วก็มาเลยฮะ Urgot Headliner นะครับได้ความแรงขึ้นมา 15 เปอร์แล้วดูดเลือดแรงขึ้นด้วยนะครับว้าว แต่ไอเทมอยู่นู่นหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเราขาดอีกประมาณ2ตัวนะครับ2ตัวเท่านั้นเองเรียบร้อยฮะขาดอีก1ตัวนะครับผมมี duplicator อันเล็กอยู่นะครับก็ทำให้สร้างตัวแบบ Copy ขึ้นมาได้ รอบนี้ฮะเจอ Bruiser นะฮะ3ดาวเป็นโอราฟครับแล้วก็เป็น Headliner ด้วยนะฮะแต่ไอเทมยังไม่ได้ใส่ให้อาจจะโยกไปทางตัวอื่นนะครับแล้วถ้าทำจริงๆก็น่าจะใส่ Bloodthirst มาละ Bloodthirst สร้างได้แล้วนะไททันอาจจะยังไม่ได้กุนซูอาจจะยังไม่ได้นะครับก็เป็นไปได้ที่น่าจะโยกไปทางตัวอื่นฮะรอบนี้ชนะได้อยู่ครับ2ดาว Urgot เรียบร้อยแล้วครับและนี่คือพลังป้องกันของ Urgot ฮะ80 stack 165 กับ125ฮะสูงสุด ลองดู augment ฮะ augment ที่น่าสนใจจีเวอร์โลตัสอาจจะไม่เอาฮะเรามี cri ละอันนี้เป็นพลังชีวิตนะครับตามจำนวนตัว3ทองนะครับก็น่าสนใจอันนี้น่าสนใจมากกว่านะครับได้รับโล่เมื่อ skill 90 โล่ถึง 170 โล่เป็นระยะเวลา 6 วินาทีก็มาช่วยกันตายได้ด้วยครับก็น่าสนใจน่าสนใจอันนี้ Contagion นะครับได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ตีศัตรูได้ง่ายมากขึ้นฮะอันสุดท้าย Long Distance วางตัวแบบ ไกลกันนะครับอันนี้จะวางตัวยากหน่อย <laughs> ยิ่งเล่นเป็นตัวตีใกล้ด้วยนะฮะคือแบบโอ้โหไม่เหมาะไม่เหมาะอ่ะมาเป็น Combat Caster เลยฮะก็คือเมื่อ skill ได้รับโล่มาซึ่งโดยปกติเนี่ย Urgot เนื้อสร้างมาให้อยู่แล้วนะครับแต่เราจะเสริมเข้าไปอีก <laughs> ถึกเข้าไปถึกเข้าไปรถถังไปเลยเรียบร้อยฮะ Urgot 3ดาวเลยครับไป ไปเรียบร้อย บอกเลยยิงยาวนะครับยิงยาวแน่นอนตัว3บาท3ดาวยิงยาวจนกว่าจะเจอศัตรูที่แบบว่า4บาท5บาทนะครับก็จะเริ่มสู้ไม่ไหวอะ รอบนี้ครับยาโซ3ดาวมานะเป็น Headliner ด้วยครับมาเก็บ stack ด้วยเป็นตัวที่น่าปั้นอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัว1บาทที่แบบว่าถ้าเก็บ stack ได้เยอะท้ายเกมก็เก่งครับและเปิด True Damage มาฮะ Urgot เกือบแตกเหมือนกัน หลังจากนี้ก็จะเจอ Headliner อยู่นะครับแต่ไม่ได้มาทุกรอบนะแล้วก็ไม่สามารถซื้อได้จนกว่าจะขายตัวเก่านะครับอาจจะยิงยาวรอดูว่ามีอะไรน่าสนใจก็นู่นแหละตัว5บาทส่วนไอเทมครับผมว่าเอาใส่เซตไปคือ Even Shroud นะครับอันนี้มันจะช่วยลดเกราะป้องกันให้กับศัตรูฮะ Urgot จะได้เจาะง่ายๆนะครับแล้วก็ไอเทมต่อไปคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็น Redemption จะได้ heal ได้การยืนสักหน่อยครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับด้วยนะฮะตอนนี้ก็ Motion 4ได้ความเร็วดีขึ้นดูดเลือดได้แรงขึ้น หยิบมาคุ้มปะเนี่ย Combat Caster <laughs> หรือเอา Contagion อาจจะดีกว่าก็ได้นะ ดูมันแบบตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นผลนะฮะ แต่ก็ได้โล่มาเยอะอยู่อุ้ยได้โล่มารองรับ damage ครับ ก็ช่วยยื้อฮะให้ไททันของเราเนี่ยได้เกือบ stack นะครับ กว่าจะถึง 25 เนี่ยก็คือศัตรูแตกหมดแล้วเนี่ย ไม่ทันได้เห็น 40 40 เลย ไอเทมที่เราต้องการฮะน้ำตาไม่เอาดีกว่าไปนู่นดีกว่า 5 บาทดีกว่าแปะเข้าไปตัวต่อไปครับเราจะลงเคียหน้าเลยนะฮะตัว 5 บาทก็จะได้ Cloud Driver มา 1 ตัวไปคู่กับคาตาลีน่านะฮะซึ่งไม่ได้สนใจเกี่ยวกับผสาน Cloud Driver อยู่แล้ว เราจะเอาตัว 5 บาทมาขโมยไอเทมนะครับ <laughs> รอบนี้ฮะเจอกับดิสโก้นะฮะ3ดาวเป็นทาริก damage กำลังจะปั้นเป็นลักฮะลักตอนนี้ได้มาเป็น Archangel Staff ยิงเข้ามาไม่รู้สึกอะไร ติดโล่ทั้งหมดเลยฮะยิ่ง skill ยิ่งได้รับโล่ฮะแล้วดูเหมือนว่า skill ของ Urgot เนี่ยมันไม่ได้ใช้ mana เยอะนะครับ skill ได้บ่อยแทบจะมีโล่รองรับ damage ตลอดเวลาเลยฮะ เอาโซน่ามาโซน่านี่ก็คือลงเป็นตัวต่อไปก็ได้นะครับมาปรับในเรื่องของความแรงหรือว่าการยืนผมว่าพอละอาจจะไปที่ความแรงไม่ก็ความเร็ว รอบนี้เจอกับพังครับมีเป็นใจแอนด้วยนะครับใจแอนเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่เพราะว่าเลือดเราเยอะและเซตผมใส่วอร์ม็อกให้ไปแล้วด้วยฮะก็จะโดนเจาะได้ค่อนข้างง่ายฮะมีเจาะเกราะเป็นราสซิเปอร์ครับจะเห็นได้ว่าเซตผมแบบพวบเลยนะฮะเจอใจแอนสเลเยอร์เข้าไปเลือดเยอะและตีแรงฮะฝั่งเขามีเทสครับและ15 วิได้รับความแรงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ได้รับโล่มาเกือบครึ่งหลอดของ HP อ่ะโอเคเลยฮะค่อยคุ้มค่าหน่อยกับ Combat Caster ที่หยิบมานะเพราะว่าเป็นตัวที่ว่า skill ได้บ่อยครับได้รับโล่แบบคุ้มค่าเลย ซามิล่ามาอีกตัวครับรอบนี้เราไปนู่นเลยก็ได้ฮะแปะนะครับใส่โซน่าไป buff ความแรง โอเคฮะมีน้ำตามาครับทำเป็น Redemption ได้เลยนะฮะให้กับเซตไปแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นไอเทมของตัว 5 บาทนะครับ มันก็จะเหลือถุงมือเหลือผ้าคลุมนะเดี๋ยวดูซิว่าทำอะไรดี โอเคฮะสิ้นคิดหน่อยก็ติฟโกบนะครับ เราอาจจะไม่ต้องเน้นไอเทมมากนะตัว 5 บาทเพราะว่าตัวนี้ผมเอามาแบบไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับวันนี้เราจะปั้น Urgot แต่ตัว 5 บาทก็เป็นตัวที่สำคัญนะฮะอย่างคีน่าที่เอาลงไปก็คือมาแบบกระจายไอเทมมันจะได้ไอเทมเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับตัวที่แบบยังไม่มีไอเทมนะครับ skill เธอจะแบบ copy ไอเทมของศัตรูฮะไปให้เพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่าเอามาทำ stun อะไรก็ได้ฮะนิดหน่อยอาจจะไม่ได้เยอะมากมายฮะรอบนี้ครับเจอกับยาโซเป็น headliner นะครับทำเป็น True Damage แล้วก็ Edgelord ครับอันนี้คีน่าไปตีโอเนาะแล้วก็ตีไปนี่ฮะไอเทมกระโดดมาเป็นไททันฮะอยู่ที่คาตาลีน่านะครับเรียบร้อย แจ็ค2ดาวครับมีเซตนะฮะเก็บไว้เก็บไว้ถ้าได้3ดาวดีเลยฮะเซตยืนได้ยาวๆตอนนี้ก็คือแบบเอามาเป็นตัวทั้งยืนทั้ง debuff ฮะแล้วก็ buff ด้วย <laughs> รอบนี้ฮะ3ดาว3ตัวครับเป็น8บิตนะแล้วเหมือนจะมีตัว5บาทเป็นจินมาแล้วด้วยนะฮะจิน8บิตใส่เป็นโชจิน skill จะได้มาเร็วฮะ skill ก็คือนะฮะสร้างป้อมมายิงนะครับเจอ3ดาว3ตัวเข้าไปก็สู้ยากเลยฮะอ่ะเหลือแค่เซตครับเหลือ Urgot และสุดท้ายซาวิล่าด้านหลังนะครับยังไงฮะเฮคาริมก็ช่วยแทงนิดหน่อยอ้าวชนะไปครับ เซตครับขึ้นมาเป็น2ดาว2ตัวแล้ว4บาทเอสเลียวนะฮะน่าจะไม่ได้หยิบ อยากลงโซน่าไปโซน่าดีกว่าเก็บชนะต่อเนื่องอยู่ด้วยนะฮะอ่ะ buff ในเรื่องของความแรงนะครับตีได้แรงดูดเลือดได้แรง เจอกับเฮดไลเนอร์เป็นโอลาฟนะครับได้ item มาเป็นกุนซูละ3ดาวก็ไทม์เคนอีก1ตัวฮะถึกๆมันเลยส่วนไทม์เคนเราครับ1ดาวฮะหาไม่เจอจริงๆไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอเปลี่ยนกับเทสครับเทสตอนนี้ยังไม่มาเลยฮะเราเป็น5ครั้งที่แล้วนะฮะได้ Urgot มาช่วยสร้างผสานให้เพิ่มอีก1นะครับอ่ะตอนนี้ Urgot เราโล่ครึ่งหลอดอะครึ่งเลือดนะครับ 4ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะ item ที่เราต้องการก็เป็นของแท้งนะครับของแท้งมาช่วยเซตอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้เซตแบบแท้งก็คือแบบแท้งไม่ได้จัดมากอ่ะเดี๋ยวหยิบเป็นเนี่ยฮะ Dragon Claw นะครับมาต้านเวทเนาะแล้วก็ได้ตัวนี้ด้วย5บาท ผมว่าคงจะไม่มีปัญหาเรื่องเลเวล10นะครับเพราะว่าเดี๋ยว6-1เราจะมีเงินหาร4นะครับตอนนี้4ทีมสุดท้ายก็อาจจะหาร4 120หาร4ก็คนละ30นะครับเก็บเงินรอไปเวล10ได้เลยเดี๋ยวมีเงินเพิ่มเติมมาให้ รอบนี้ครับเจอกับยาโซฮะ True Damage แล้วก็เอ็ดหลอดลองดูครับจบไม่จบครับถ้าจบได้ก็คือแบบลดการหารของเงินใน pool นะฮะเราก็จะมีเงินมากขึ้นนะฮะอ่ะโอ้มาเลยครับโอ้ตีแล้วฮะเป็น True Damage ครับแต่ไปตีเซตฮะโอ้โหเกือบตายนะครับตีแรงมากๆเลยนี่ขนาด item เขามีแค่ดูดเลือดนะฮะแล้วก็มีไททันแล้วก็มีการลด damage ที่ได้รับเฉยๆยังขนาดนี้เลยนะฮะ โอเคหาร3หาร3 3ทีมสุดท้ายนะฮะ ได้เทรสมาแล้วแต่ Bruiser เราหายไปต้องรอดูนะเวล10นะครับถึงจะกลับมาหรือว่าเราทำ Bruiser ไปก่อนก็ได้วะไม่รีบไม่รีบขอเลือดหน่อยมันได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเซตก็คือจะได้เลือดเยอะแทงได้นาน รอบนี้ครับเจอกับพังนะฮะมีเป็นจิงจิงใจแอนมาเฮียนาส่งอเดปทีเพมให้กับโซน่าฮะได้ mana เพิ่มขึ้นมาและเป็น2อันแล้วด้วยครับ <laughs> โอเคเลย skill ได้เร็วครับเด้ง mana ได้ครับแต่จิงตอนนี้ตีฟรีมากฮะเซตกำลังจะแตกครับโอ้โหและ15วิตีแรงขึ้นด้วยนะฮะ เซตแตกไปแล้วไปหาจิงครับโอ้โห 1,200 1,200 นี่คือได้โซน่าช่วย buff ให้นะเนี่ย2ทีมสุดท้ายแล้วนะครับเท่ากับว่าเงินใน pool 120 เราจะหารแค่2ฮะได้เงิน60ไปลงเวลยาวๆเวล10เลย เข้าสู่รอบ 6-1 ฮะและเงินมาเลยครับโอ้ <laughs> ไปลงเลเวลกันดีกว่าฮะลงเลเวลเงินยังเหลืออ่ะเดี๋ยวใส่อะไรอีกไปแล้วก็เราจะเอาเทรสไปแทนนะครับแทนไทม์เคนวันนี้ครั้งที่คงจะไม่ถึง7นะครับไม่มีสัญลักษณ์เพิ่มเติมก็ได้แค่นี้แหละ ไอเทมครับเดี๋ยวหยิบมาเป็นไททันเพิ่มเติมนะครับผมยังมีตัวโมเชอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว5 บาทก็คือยอริกนะครับใส่ไททันให้ได้ อ่ะลองดูครับยังคงสู้ได้สบายโอ้โห <laughs> ยืนนิ่งกึกเลยอะแนวหน้าเยอะไปหน่อยเด้ และจิ้งอยู่ฝั่งขวาครับยังไม่ได้จัดตัวจัดตำแหน่งอะไรเลยนะฮะลองดูกันครับได้ไม่ได้โดนเก็บไปหมดแล้วฝั่งขวาก็จะเหลือแค่ตัวหลักๆอะที่มีไอเทมแล้วโอ้โหโซน่าอย่างแรงครับ Adaptive Helm 2อันนี้เคียหน้าส่งมาเป็นของที่ดีมากๆเลยฮะเรียบร้อยอันดับ2เลยฮะ <laughs> โซน่าไม่ได้ตั้งใจปั้นเนี่ยเอามา buff เฉยๆอาคียน่าตัวที่2ครับอ๋อวิธีการนำ5 บาท3 ดาวน่าจะอย่างนี้นะฮะแต่วันนี้ไม่เป็นไรวันนี้ขอดีก่อน Urgot ฮะทำ Urgot มาแบก อ่ะและก็มาแล้วฮะยอริกแทนนี่ฮะนาได้นี่ด้วยดิการเดียนครับมาคู่กับเทรสเนี่ยฮะอ่ะไททันแปะเข้าไปตัวแนวหน้ามันเยอะไปหน่อย <laughs> อิราอีฮะอีกตัวหนึ่ง รอขึ้น2ดาวเดี๋ยวเคลียร์ตัวที่ไม่น่าจะเอ้านี่ไงยอริก3ดาวได้ง่ายๆอยู่เหมือนกันนะฮะขาดอีกไม่กี่ตัวเองถ้าจะทำ3ดาวก็คือประมาณนี้หาตัว3ดาวตัวอื่นมาก่อนมาประคองเกมแล้วก็หาตัว5 บาทที่เป็น headliner ที่หลักนะครับแต่วันนี้เราเอาแค่ Urgot พอ รู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนอาจจะแตกนะครับอาจจะแตกว่าจิงโหดเหลือเกินมีไททันด้วยครับมี Last Whisper แล้วก็ Infinity Edge ครับคือแบบ damage จ๋าๆมาเลยเราก็เจาะช้านะครับ Urgot เราแบบกว่าจะเข้าถึงแล้วก็15วิเรียบร้อยฮะรอบนี้เหมือนจะแตกด้วยนะเนี่ยแนวหน้าผมหายหมดอุ้ยโซน่าค่อนข้างดีได้ Adaptive Helm มานะครับเรียบร้อยฮะแตกจริงๆด้วยเขาเปลี่ยนตำแหน่ง
Overtime cranks up the heat.
อ่ะคิยาน่ามาอีกตัวฮะก็คือถ้าได้ Chosen คิยาน่ามาหรือ headliner คิยาน่ามานี่คือได้ลุ้น3ดาวอยู่นะครับก็มันจะต้องค่อยๆไปประมาณนี้นะฮะถ้าจบทำ5 บาท3ดาวโอ้โหยอดีกว่า ไปไม่ถูกเลยขายอะไร <laughs> เทรสยังไม่2นะครับเซตก็อยาก3อยู่อยาก3อยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล็อกไว้อีกสักรอบหนึ่งนะครับแต้มยังพอมีรอบนี้โซน่า2ดาวด้วยคียาน่านี่ก็คือลุ้นๆไป3ดาวได้อยู่ถ้าได้2ดาว2ตัวและตัว headliner มาเป็นคียาน่านี่คือ3ดาวได้ทันทีนะครับ อ่ะลองดูกันแพ้อีกสักรอบจะเป็นไรไปแล้วก็นิ่งกึกอีกเหมือนเดิมฮะคียาน่า <laughs> เดี๋ยวหน้ามันเยอะไปหน่อย เดี๋ยวต้องขยับต้องขยับ แต่รอบนี้โซน่าเรามาเป็น 2 ดาวเลยครับ ก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยฮะส่ง buff damage ให้ ถ้าเน้นโซน่าอาจจะต้องไปหาพวกคุณสู่ครับ เน้นความเร็วส่งให้เร็วๆอะไรเงี้ยอ่ะโอ้โหรอบนี้ไม่แพ้ฮะโซน่าแบบโอ้โห อย่างโหดครับตัว 5 บาท มี item แค่อย่างเดียวฮะ Adaptive Helm เองอ่ะเคียหน้ามาอีกหนึ่งตัวครับ น่าสนใจเลยทีเดียวเชียว แต่ไปเอาไททันดีกว่าให้ยอริกนะครับ ไปยอริกขึ้น 2 ดาวแล้วมี 2 ไททันเหมือนกับ Urgot นะครับ และตังก็หมดไม่มีตังซื้ออีกหนึ่งตัว <laughs> เอ้ยอีไรอีกก็ยังไม่2เทรสก็ยังไม่2ทิยาน่าก็รอ อาจจะต้องขายเทสนะครับเทสไม่ได้2โอ้ใจแอนมาเต็มเลยอะ <laughs> ข้างหลังนี่คือโคตรใจแอนอะใจแอนทั้ง3อันเลยนะครับอ่ะรอดไม่รอดยอริกขึ้นมาเป็น 2 ดาวเลยครับไททัน 2 อันดูดเลือดได้จากภาษาโมเชอร์ฮะไปตีอกทางขวาครับ ค่อยๆเจาะไปจากทางขวานะฮะส่วนเซตเราแตกไปแล้วนะครับโดนใจแอนเจาะโดนลาซิเปอร์แล้วก็เรียบร้อยฮะเหลือจิ้งสุดท้ายชนะไป จบเรียบร้อยครับอยู่กันกับ Urgot นะฮะคลันดี้ไป full ไม่ได้จริงๆ อยากเห็นเหมือนกันว่า full แล้วมันแบบจะเก่งจะแบกได้แค่ไหน แต่ขั้นที่ 2 ก็คือแบบมาช่วยตีมาช่วยแท้งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ได้กลางๆ ไม่ได้แบบมา top อะไรมากมาย แต่ก็คือดีกว่าไม่มีอะไรเลย ซึ่งความเก่งของเจ้าตัวคลันที่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับวอยเซตที่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับดาวของแชมเปี้ยนด้วยฮะยิ่งมีตัว 3 ดาวเยอะก็อาจจะยิ่งเก่งขึ้นนะครับแต่ก็คือแบบอย่าไปหวังเยอะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่า full มันจะเก่งแค่ไหน แต่ขั้นที่ 2 ก็คือแบบกลางๆแล้วกันนะครับ ตัวที่เราแบกตัวที่ใส่ item มันค่อนข้างดีกว่าอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลย ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ